แม่หมอตั้งจิตอธิษฐานดึงดูดพลังงานของผู้ที่มีดวงชะตา ดวงเปิดบุญเปิดบารมีเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดกำลังจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในดวงชะตา จึงได้มาฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะคะ วันนี้แม่หมอขออนุญาตมาเปิดไพ่เปิดคำทำนายให้กับทุกๆท่านที่ได้เข้ามาเจอคลิปนี้ ขออนุญาตครูรู้ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาเทวดา ประจำตัวทุกท่านในการมาเปิดไพ่เปิดดวงชะตา ให้ไพ่ทุกใบที่แม่หมอได้เปิดออกมาได้อย่างแม่นยำและชัดเจน อนุญาตให้แม่หมอได้เปิดดวงชะตาให้ด้วยนะคะ บุญสัมพันธ์กันจึงได้พบจึงได้เจอ จึงได้มาฟังคำทำนายจากพลังงานไพ่ของแม่หมอในวันนี้นะ แม่หมอเชื่อว่าถ้าท่านใดนะ ได้เข้ามาเจอคลิปของแม่หมอในวันนี้ ดวงชะตานะคะกำลังจะมีโชคใหญ่ทรัพย์ใหญ่เข้ามากำลังจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาอย่างแน่นอน ให้พลังงานไพ่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนท่านสื่อให้นะคะ ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ออกมาเอง โอ้โห พลังงานไพ่ออกมาเองจริงๆนะคะ เห็นพร้อมกันใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ราชินีเหรียญ แม่หมอบอกแล้วว่า ถ้าแม่หมอตั้งจิตอธิษฐานแน่วแน่แล้วต้องเป็นจริงสำเร็จแน่นอนนะคะ บุญของผู้ที่ดวงเปิดจริงๆ ทรัพย์เปิดโชคเปิดให้จริงๆ ราชินีเหรียญขึ้นมา คุณกำลังจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในดวงชะตาแน่ๆนะคะ แล้วไพ่เหมือนแบบอยากจะออกมา อยากจะออกมาบอกกับคุณเลยนะคะว่า เชื่อเถอะว่านี่คือดวงของคุณนะคะ ถ้าใครเชื่อก็ได้รับนะ แม่หมอเชื่อเช่นนั้นนะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะน้อมรับพลังงานนี้เป็นดวงชะตาของตัวเราจริงๆไหมนะคะ พลังงานไพ่เป็นพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ แม่หมอเชื่อว่าเป็นพลังงานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ถ้าไพ่ขึ้นมาแล้วบอกว่าดวงคุณเปิดแล้วนะ ทรัพย์คุณเปิดแล้วนะ โชคคุณเปิดแล้วนะ ขอให้คุณน้อมรับเอานะคะ พลังงานความเชื่อนี้จะนำพาดวงชะตาของคุณให้ได้รับโชครับทรัพย์ รับเงินก้อนใหญ่ที่คุณรอคอยแน่ๆ ราชินีเหรียญมาใบแรกเลยนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ อัศวินถือถ้วย อัศวินถือถ้วยเนี่ยถือความโชคดีโชคลาภมาให้นะนะคะ คือแม่หมอว่าหลายๆท่านนะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาบ้าง เล็กๆน้อยๆ ไพ่ไพ่อัศวินถ้วยขึ้นมานะ เป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆที่คุณอาจจะได้รับมาแล้วนะคะ มีเรื่องดีๆที่คุณได้ยินได้ข่าวมาแล้ว คุณผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคบางอย่างมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะยังไม่ผ่านพ้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อัศวินถือถ้วยเนี่ย เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนเหมือนท่านส่งข่าวดีความโชคดีบางอย่างมาให้ดวงชะตาชีวิตของคุณแล้วนะ คุณลองสังเกตดูนะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณเจอข่าวดีเรื่องอะไร คุณได้รับความโชคดีในเรื่องอะไรมาแล้วบ้างนะคะ ต้องมีสักเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างแน่นอน เพราะอะไร เพราะมันเหมือนเป็นพลังงานของการเปิดทางเริ่มต้น ถ้าเริ่มจะมีข่าวดีเข้ามา เริ่มจะคลี่คลายปัญหาบางอย่างออกไปได้ เริ่มรู้สึกว่าสบายอกสบายใจขึ้นในช่วงนี้ เริ่มรู้สึกว่าปัญหาต่างๆมันดูเบาบางลงบ้าง ต้องบอกว่าบ้างนะ เพราะ เพราะเพิ่งได้แค่ไพ่อัศวินเหมือนกำลังเดินทาง เหมือนกำลังอยู่บนเส้นทางนะคะ เพราะฉะนั้นลองสังเกตนะคะว่ามีสิ่งใดที่เป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณบ้างไหมในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ถ้ามีหมายความว่านี่คือพลังงานดวงชะตาของคุณแน่ๆ เพราะว่าอัศวินถ้วยเนี่ยเหมือนท่านถือความโชคดีบางอย่างมาให้คุณไปแล้ว เพราะว่าเป็นไพ่ที่หันหน้าเข้าหาราชินีเหรียญนะคะ ราชินีถือเหรียญน่ะเหมือนรอคอย รอคอยทรัพย์ใหญ่โชคใหญ่บุญใหญ่ รอคอยเงินก้อนใหญ่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนก่อนที่จะได้อะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่คุณรอคอย ก่อนที่โชคใหญ่ทรัพย์ใหญ่จะเปิดออก คุณจะมีสัญญาณโชคเล็กๆ ข่าวดีเล็กๆ หรือแม้กระทั่งความสบายอกสบายใจจากการที่คุณได้มาได้ยินได้ฟังก็ตามนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเอง สังเกตดูนะว่าคุณเองเริ่มรู้สึกว่าช่วงเนี้ยนะคะ รู้สึกสบายใจขึ้น มีกำลังใจมากขึ้น มีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้น มีศรัทธาเกิดขึ้นในสภาวะจิตของคุณมากขึ้น คุณเริ่มที่จะเอาตัวเองเข้าสู่เส้นทางของการปฏิบัติมากขึ้น บางคนเนี่ยนะคะ ปฏิบัติมาอย่างยาวนานอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าช่วงนี้นะคะ เริ่มสบายใจหรือว่าเริ่มที่จะเห็นคำตอบเห็นแสงสว่างบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตในดวงชะตาของคุณ ไม่ว่าจะเป็นแสงสว่างในทางโลกทางธรรมก็ตาม แต่สิ่งเหล่านี้ถ้าคุณเจอคุณเกิดขึ้นเจอสถานการณ์ต่างๆที่มันดูเป็นไปในทางที่ดีขึ้นสว่างขึ้น คุณจะได้รับโชคใหญ่ ทรัพย์ใหญ่ บุญใหญ่นะคะ ที่ไพ่ราชินีเหรียญขึ้นมาใบแรกอย่างแน่นอน ลองสังเกตดูนะ แม่หมอเห็นไพ่ขึ้นมา แม่หมอว่าจะมีข่าวดีโชคดีเกิดขึ้นแน่ๆ ไพ่ใบที่สามที่คุณได้จริงๆด้วย The Hermit นะคะ ชัดเจนเลยนะว่าถ้าวันไหนแม่หมอบอกบอกว่าตั้งจิตอธิษฐานแน่วแน่ ขอพลังงานนะคะ ขอพลังงานท่านใดที่มีโชคเปิดทรัพย์เปิดบุญเปิดเงินก้อนใหญ่จะกำลังจะเข้ามา มักจะเป็นวันที่แม่หมอจับได้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาในวันนั้น ไพ่ The Hermit เป็นพลังงานองค์ปู่ฤาษี พลังงานขององค์คุรุครูบาอาจารย์เก่าแก่ดั้งเดิมของเก่าของเดิมที่ติดตัวคุณมา พลังงานของการที่คุรุครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวา ท่านมาให้แสงสว่างท่านถือตะเกียงให้คุณเห็นไหมคะ ท่านมานำทางคุณ ท่านมาเปิดทางให้คุณ ท่านมาเปิดดวงเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้คุณ ท่านบอกว่าท่านเห็นทุกอย่างเลยนะคะ ที่ที่คุณเดินทางมาในชีวิต ท่านเห็นทุกเรื่องเลยที่คุณเดินทางผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความเศร้า ความเศร้าหมองในจิตของคุณ การผ่านสภาวะอุปสรรคปัญหาต่างๆมา ท่านเห็นทุกเรื่อง ท่านเห็นทุกอย่าง แต่ท่านไม่เคยทอดทิ้งคุณนะ ท่านบอกว่าท่านให้คุณผ่านให้คุณรอดมาได้โดยตลอดนะคะ ไพ่ใบที่สี่ที่คุณได้ในวันนี้นะ โอ้โห นะคะ โชคใหญ่จริงๆ หนึ่งถ้วยเนี่ยแม่หมอต้องบอกเลยนะว่าเป็นหนึ่งในพลังงานไพ่ที่เป็นไพ่ความโชคดีมากๆ โอกาสใหม่ โชคใหญ่ โชคลาภ เห็นไหมคะ มาอยู่ในมือคุณแล้ว ดอกบัวโผล่พ้นน้ำนะคะ โผล่พ้นน้ำขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมคะ หมายความว่าชีวิตมันจะได้หายใจแล้วนะคะ <laughs> ช่วงเวลาไม่ ช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ได้หายใจเหรอ ไม่ใช่นะ แต่มันหายใจติดๆขัดๆนะคะ เออ นะคะ เป็นเช่นนั้นนะคะ พูดเหมือน พูดเหมือนหัวเราะได้นะ แต่ว่าพอเราเจอสถานการณ์ที่มันอึดอัดเหมือนหายใจไม่ออกจริงๆอ่ะ โอ้โห ไม่ ไม่ ไม่รู้เลยว่าตอนนั้นมันจะผ่านได้ยังไง มันจะเป็นไปได้จริงๆไหม บางคนเนี่ย ผ่านเรื่องของการที่เราเองเนี่ยรอคอยบางเรื่องมานานมากๆเลยนะ อยากจะขายอะไรบางอย่างมันขายไม่ได้สักที อยากจะแบบให้มันสิ้นสุด เอ่อ เรื่องราวเหล่านี้นะคะ บางคนอาจจะมีการต่อสู้คดีอะไรบางอย่างในชั้นศาลนะนะคะ ที่แม่หมอเห็นนะ แต่บางทีเนี่ยนะคะ มัน มันเหมือนไม่จบสักที ถึงเวลาจบมันจบเลยค่ะ ถึงเวลาจบมันจบ คุณได้รับชัยชนะ จริงๆนะ คือไม่ใช่แค่เรื่องของการต่อสู้คดีในชั้นศาล หรือว่าทางกฎหมายที่แม่หมอเห็นนะ บางคนต่อสู้กับชีวิต บางคนเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าอยู่กับอะไรซ้ำๆซากๆเดิมๆเก่าๆ เรื่องเดิมๆเดิมๆเนี่ย จนเบื่อหน่ายมากๆแล้ว อยากจะ อยากจะได้ชีวิตใหม่ อยากจะได้โอกาสครั้งใหม่ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณได้ทำแน่ๆ โชคลาภมาอยู่ในมือคุณแล้ว โชคดีมาอยู่ในมือคุณแล้ว เนี่ย คุณโผล่พ้นน้ำขึ้นมาแล้วค่ะ เห็นแสงสว่างแล้วนะ รับเอานะคะ รับเอา แม่หมอว่าแบบ โอ้โห วันนี้ไพ่ดีมาก ไพ่ใบที่ห้าแล้วนะคะ โอ้โห อัศวินถือถ้วย อัศวินถือเหรียญมาด้วยกัน คุณเห็นไหม คุณเห็นไหมว่าแบบ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านส่ง อัศวินถือโชคมาให้คุณ ถือโชคมาให้คุณ เห็นไหมคะ ถือเหรียญถือเงินมาให้คุณ เห็นไหมคะ อัศวินถือทั้งโชคลาภ โชคลาภก้อนใหญ่ โชคดี โชคดี โชคลาภเนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของการเสี่ยงดวง เสี่ยง เสี่ยงดวง เอ่อ เรื่องหวยเท่านั้นนะ แต่แม่หมอต้องบอกเลยว่า โชคลาภโชคดีอาจจะมาจากเรื่องการงานของคุณ ธุรกิจของคุณ ครอบครัวของคุณนะคะ แต่ไพ่อัศวินเหรียญชัดเจนมากว่าท่านถือเงินมาให้ เงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่คุณรอคอยนะคะ ได้แน่นอนนะ ไพ่ใบที่หกวันนี้นะคะ อ่ะ วันนี้เปิดให้หกใบพอดีไหม ใครชอบฟังแม่หมออ่านคลิปยาวๆนะคะ พิมพ์มาบอกได้นะ จะได้แบบรู้นะคะ ว่าแบบเออเราจะแบบอ่านไพ่กันแบบลงรายละเอียดลึกๆนะคะ ใช้เวลาในการอ่านไพ่ค่อนข้างยาวหน่อย แต่ว่ามีคนฟังแม่หมอก็จะได้รับรู้รับทราบนะคะ The Death ขึ้นมานะคะ ไพ่ The Death เป็นพลังงานของการจบสิ้น คุณกำลังนั่งกรรมฐานอยู่คุณเห็นไหม คุณอยู่ในพื้นที่ของความสงบว่าง วาง ปล่อย การจบสิ้นวาระกรรมวิบากกรรม พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอวยพรอวยชัยให้ชีวิตให้ดวงชะตาของคุณเต็มไปหมดเลยนะคะ คุณเห็นไหมว่าแบบความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเนี่ยนะคะ อยู่ล้อมรอบตัวคุณ คุณลืมตาขึ้นมาคุณเจอเลยนะ ตื่นมาพรุ่งนี้คุณได้โชคใหญ่โชคดีเลย ขอให้เป็นเช่นนั้นนะนะคะ พลังงานใต้สำรับวันนี้เป็นพลังงานของความที่คุณจะได้รับข่าวดีจริงๆด้วย ข่าวดีเรื่องที่คุณรอคอยแน่ๆ มีคนส่งสารนะคะ ส่งสารส่งข่าวดีมาให้อย่างรวดเร็วทันใจนะคะ พลังงานอัศวินดาบเนี่ยเป็นพลังงานของธาตุลม อัศวินมาต่อกันสามใบเลยคุณเห็นไหมคะ อัศวินคือการเดินทางนักรบนักสู้ การมาบอกข่าวบอกชัยชนะนะคะ บอกเรื่องดีๆ บอกความโชคดีให้กับคุณนะ และแม่หมอชัดเจนเลยนะคะ ตั้งแต่ใบแรก พลังงานวันนี้นะคะ ดีมากๆ เพราะไพ่เหมือนไพ่แบบออกมาเอง แล้วอยากจะให้คุณรับรู้ว่าสิ่งที่แม่หมอบอกตั้งแต่แรกว่าถ้าแม่หมอตั้งจิตอธิษฐานแน่วแน่ หมายความว่าถ้าคุณน้อมรับพลังงานไพ่ในวันนี้นะ ดวงชะตาของคุณในวันนี้เป็นเป็นดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอน ไพ่ในวันนี้เป็นดวงชะตาของคุณอย่างแน่แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้คุณน้อมรับเอานะ พลังงานราชินีเหรียญโชคเปิดทรัพย์เปิด เงินก้อนใหญ่ก้อนโต ความสำเร็จความสุขชัยชนะที่คุณจะได้รับเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ขออวยพรอวยชัยให้เกิดขึ้นสำเร็จเป็นจริงในเร็ววันฉับพลันทันใจนะคะ